สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทำสไลม์กันนะคะ เออเราก็ไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำยาทำสไลม์นะคะ เราซื้อมาแล้วก็ใส่ขวดคอเกต พลาสติกมานะคะ แล้วก็กาวอะไรก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เราใช้เป็นกาว ที โอ เอ นะคะ ช้อนคนค่ะ ช้อนอะไรก็ได้ กากเพชรค่ะ กากเพชรสีอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้วยทำสไลม์ ก็กระปุกนะคะ อันเดียวกันก็ได้นะคะ เราใช้เป็นอันเดียวกันนะคะ ก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ เอาเปิดกาวเทลงไป นะคะ ค่อยๆตักไปก็ได้นะคะ
การอุทิศตนดำรงภาระหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น และจิตใจอันเปี่ยมด้วยศรัทธา เพื่อทำความดีงามตามแนวทางศาสนาอย่างเข้มแข็ง ในโอกาสนี้ผมในนามของรัฐบาล
กะเอาแล้วกันนะคะว่าจะใส่ประมาณไหน แล้วก็นิดๆน้อยๆก่อนนะคะ แล้วก็เทนี้ใส่ลงไปนี้ก็ ใส่ขวดเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปขวดคอเก็บขวดพลาสติกก็ได้นะคะ ก็ใส่น้ำทำสไลม์นะคะ ให้ เยอะกว่ากาว นิดนึง ไม่ลืมบอกต้องใส่น้ำไปด้วย เดี๋ยวเราก็คนก่อนละกันนะ ก็เสร็จแล้วพอผสมกันก็คนเลยค่ะ
ซัมเมอร์เกมสองศูนย์หนึ่งห้า ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา
คนไปเลยนะคะ
ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมถึง สี่ สิงหาคม สองพันห้าสิบแปด
คน
ถือว่าการกองทุนนั้นเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญของชาติ และการกีฬาเป็นเครื่องมือที่จะส่งเสริมร่างกายและจิตใจให้คนเข้มแข็งนักกีฬาทุกคนนั้นถือว่าเป็น
อันนี้เราใส่เยอะเกินไปนะคะ
ในการ
ก็คนจนให้ได้ก้อนนะคะ
รัฐบาลให้ความสำคัญกับ
คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านได้ทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่ประสบความสำเร็จ วางไว้ทุกคนนะครับ เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งการต่อต้านทุจริตเป็นวาระแห่งชาติที่รัฐบาลให้ความสำคัญ เนื่องจากการทุจริตคอร์รัปชันเป็นปัญหาที่เรื้อรังของประเทศที่คอยทำลายสังคมไทยของเรา เป็นปัญหาที่สะท้อน กิจการด้านคุณธรรมจริยธรรมของคนในสังคม ส่งผลกระทบในทางลบในทุกแวดวงทางราชการ
เราก็ขอตัดคลิปไปคน อ่ะนะคะ ตอนนี้เราก็คนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ได้เป็นก้อนอย่างนี้เลยนะคะ
เป็นต้นนะครับ สองก็คือยึดหลักสำคัญสี่ประการคือความคุ้มค่าความ
ได้เป็นก้อนอย่างนี้จริงๆนะคะ เราไม่ได้ไปเอาอันอื่นมาเลยนะคะ
โดยได้กำหนดให้ท สัญญาคุณธรรมไมตรีนะครับ
ได้แบบนี้จริงๆนะคะ
และสัญญาว่าจะไม่มีการรับใช้สินบน
แต่ที่เราต้องตัดคลิปเพราะว่ามันคนนานมาก
และใช้ระบบคอร์สเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ถ้า น้ำมันหมดก็ใส่น้ำ
และมีโอกาสเข้ามาตรวจสอบดูการจัดจ้างภาครัฐ
ถ้าน้ำทำสลามน้ำยาทำสลามหมดก็ใส่เพิ่มไปได้นะคะ
ต้องการการหาประโยชน์จากผู้มีอำนาจและเพิ่มประสิทธิภาพ
แล้วแต่ความเหมาะสมก็คิดดูเอาแล้วกันนะคะว่าเหมาะหรือเปล่า
ในการกำกับดูแลรวมทั้ง
ต่อมาขั้นตอนโรยกากเพชรค่ะเราก็จะ
มีการเปิดเผยข้อมูลการจัด จ้างเครือข่าย
เปิดกากเพชรก็ขอตัวไปเปิดกากเพชรกันนะคะ
สารสนเทศและเทคโนโลยีกลาง การห่วงโซ่การ
ค่ะได้ก็ไม่ได้เปิดกากเพชรแล้วนะคะ
จัดจ้าง ทางการเมืองการต่างๆ
ทีนี้เราก็จะ โรยกากเพชรลงไปแต่เราขอจิ้มให้เป็นหลุมแล้วก็เทลงไปแล้วกัน
ยุติธรรม ก็ชุมชนด้วยนะครับ ทั้งหมดนั้นถือว่าเป็นการสร้างระบบในการแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน
ที่จริงต้องเทก่อนที่จะใส่น้ำยาทำนะคะ
ที่ความน่ารู้ในสังคมไทยนะครับและช่วยเกิด
แต่ว่าเราอยากลองดู
ความเข้มแข็ง
ก็พับให้ทับกัน
ใน อนาคต นอกจากนี้ที่แนวคิดนะครับในการจัดตั้งกองทุนส่งเสริมธรรมาภิบาล
เป็นจะเข้าเนื้ออุ๊ยกลายเป็นสีฟ้า
และก็จัดการทุจริตโดยเฉพาะ
ก่อนนะคะ
การจัดสรรงบประมาณบางส่วนนะครับอาจจะจากสำนักงานสำนักงบประมาณ
อันนี้ไม่ได้ใส่เบบี้ออยล์นะคะ
มาใช้ในการลงก่อสร้างการ
ก็อาจจะติดมือนิดหน่อย
ต่างๆนะครับต่อไปในอนาคตอีกด้วย สำหรับการสร้างความนะครับเชื่อมโยง
ดูเหมือนเป็นสี ฟ้าๆแล้ว
การบริการเชื่อมโยง
อุ๊ยโรยไปอีกนะคะ
พัฒนาเขตพิเศษ กับชุมชน ในในส่วนตัวนั้นในการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศเรานั้นต้องไปพร้อมๆกันกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับและจะเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ในกรอบระเบียงเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ในการเชื่อมโยงของอาเซียน
อือหืออือหือ
connectivity นะครับ
ก็
อาศัยปัจจัยของไทยในการศูนย์กลางอาเซียนในภูมิรัฐศาสตร์นะครับ
ใส่กากเพชร จะออกฟ้าๆนะแต่ว่ามันจะเห็นหรือเปล่าสิ
กับกิจกรรมในเขตนะครับ การส่งในภาคอุตสาหกรรมการเกษตรภาคบริการการขนส่ง
ก็ออกขาวๆอ่ะมันต้องทำเองนะคะ
สินค้า
ใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ
การบริการ อำนวยความสะดวก
กดติดตามก็กดไลค์ค่ะ ถ้าชอบ แต่ถ้าไม่ชอบกดแย่นะคะ
แรงงาน และปัจจัยการผลิตนะครับเพื่อให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
ก็
ดังนั้นการพัฒนาเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนั้นต้องสอดคล้องกับชุมชน
เดี๋ยวนะ ก็พูดไว้ก่อนอ่ะแบบเผื่อเราลืมไง
ชุมชนต้องได้รับประโยชน์โดยตรงนะครับจากการเขตด้วย จากแนวคิดดังกล่าวนั้น
ค่ะ
การและผู้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อุ๊ยมันเป็นกระจุกกันอยู่ตรงเนี้ยแผ่ได้เป่าได้ยืดได้จริงนะคะ
ได้ดำเนินการกิจกรรมต่างๆเพื่อส่งเสริม ธุรกิจชุมชนนะครับในการดำเนินการกิจกรรมทางเศรษฐกิจบนพื้นฐานของการรวมกลุ่มกันเอง
ก็มีกากเพชรต้องทำเองนะคะจะรู้ว่า
ของประชาชนของเกษตรกรในชุมชนนะครับเพื่อสร้างอำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจ
เห็นเป็นสีอะไรถ้าเราใส่น้อยๆถ้าเป็นสีขาวด้วยนะคะจะ
และนำกิจกรรมทางเศรษฐกิจของชุมชน
เห็นไม่ค่อยชัดนะคะ
ไปลงทุนเพื่อให้ได้ผลกำไรกลับมาสู่ชุมชนของตนเองภายใต้ระบบสหกรณ์ชุมชน
ก็
ที่ไม่ใช่ระบบสหกรณ์บังคับทั่วไปนะครับที่ได้สำคัญ
ที่เราลง ลงสลามอ่ะ
การนำธุรกิจชุมชนนั้นไปทำกำไร
อีกอันนึงเป็นสลามไข่นะคะ
ขนาดเขตพิเศษนั้นด้วย
ก็ใครที่ดูอันนี้เราเจอสลามไข่ก็ไปอย่าลืมไปกดไลค์อันนั้นด้วยนะคะแล้วก็ติดตามอันนั้นด้วยนะคะอันนั้นเราซื้อมาแล้วก็รีวิวนะคะ
โดยจะต้องอาศัยแนวคิดที่เรียกว่าธุรกิจเพื่อสังคม เป็นรูปแบบของการบริหารจัดการในเศรษฐกิจ โดยไม่ได้มุ่งหวังทำกำไรนะครับ
อันนี้เราทำเองให้ดูจะจะเลยนะคะ
กำไรที่ได้จากแนวคิดดังกล่าวนั้น ก็ดำเนินการในชุมชนการจ้างดำเนินการค่าแรง
นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณมากนะคะที่
การจัดการแล้วก็จะนำกลับมาสู่สังคมในรูปแบบต่างๆเช่น
รับชมมาตั้งแต่ต้นยันจบนะคะ
อาจจะเป็นสวัสดิการสังคมการศึกษาสาธารณสุข
แล้วก็อย่างที่เราบอกไปนะคะ
เพิ่มกองทุนเพื่อจะไปดำเนินการต่อให้มันเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะนั้นก็
ใครที่ชอบก็กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
น่าจะเป็นการสร้างความมั่น